สุดยอดอาหารและเครื่องดื่ม ต้านแก่ ยิ่งกินยิ่งดื่ม ยิ่งหน้าเด็ก หน้าใส ห่างไกล โรคเรื้อรัง คนไทย 99% ยังไม่รู้นะครับ หมอโอ๊คไลฟ์นะครับบูมสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และคนไข้ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ค่ำคืนนี้นะครับหมอโอ๊คไลฟ์จะมาให้ความรู้และชวนเพื่อนๆ คุยเรื่อง อาหารและเครื่องดื่มที่หมอโอ๊คไปอัดรายการนะฮะกับ พี่ตั๊กมาเมื่อวันนี้นะครับ ว่าถ้าเราอายุเลข 4 เลข 5 เลข 6 หรือว่าเลข 3 บวกๆขึ้นไปเนี่ยนะฮะเราไม่อยากหน้าแก่หน้าเหี่ยว เราอยากหน้าใสๆหน้าเด็กๆ เหมือนหมอโอ๊คแบบนี้นะฮะหมอเองก็เลข 3 กลางๆแล้วนะฮะ เรา